มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งด้วย
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดีง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ที่เมื่อไปแห่งไหลหลง
ชีวิตเรา จะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา เห็นกายจนหิวโหยร้องรอยสุดสมีเวทนา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
พ้นพ้น
ธัมโม หเว
การเวียนจาก
รักขติธรรมจาริง
กองจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ทางที่จะว่ายคลาน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
วัฏสงสารนั้นลด
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ลง สายพินที่ดินนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ละเลยและลืมลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
แต่ของสำแดงเป็น
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ไหม แต่สายพินที่ตั้งถึงแค่บินไป
ธรรมกาโมภวังโหติ
จนมากมาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ถึงเราไม่เลื่อมใสคงได้
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้มีพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาบอกว่า ให้ระมัดระวังพายุฤดูร้อน ลมแรงลูกเห็บตก ฝนตกหนักต้องระมัดระวัง อาจจะมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าผ่า การใช้เครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยีต่างๆโทรศัพท์ต้องนี้ พวกนี้ต้องระมัดระวัง เคยมีคนเสียชีวิตจากฟ้าผ่า เพราะเล่นโทรศัพท์นี่ ก็มีอยู่แล้วให้เราเห็นเป็นตัวอย่างที่ผ่านมา ก็ต้องระมัดระวังนะ พายุฤดูร้อนนี่รุนแรงบางทีก็ทำให้เกิดความเสียหาย ต่อทรัพย์สินบ้านเรือนนะ ถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังดีๆออกกลางที่โล่งแจ้ง บ้านเรือนเสียหายลมพายุแรงอย่างนี้เป็นต้น ระวังลูกหลานนะอย่าไปอยู่ในที่กลางแจ้งนะ บางทีเห็นสนุกสนานเห็นลมพายุแรงๆมาโอ้สนุกเย็นเย็นเย็นจังเลยเนี่ย คือถ้าไม่เกิดอันตรายก็จะไม่เห็นความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมีสติ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเห็นอะไรต่างๆเห็นสิ่งที่แปลกๆก็อย่าไปคิดว่ามันไม่มีอันตรายให้คิดว่าอันตรายอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ให้มีธรรมะนะพูดง่ายๆให้มีธรรมะมีสติ ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ถ้าใครไม่มีธรรมะ ไม่มีธรรมะคุ้มครองจิตใจแล้วนี่ก็จะขาดการใคร่ครวญ ขาดการใคร่ครวญที่ดี ก็จะเกิดความผิดพลาดในชีวิตในการตัดสินใจต่างๆดังเช่นเรื่องพระเวสสันดรในกัณฑ์ที่6นะหลวงตาเล่ามาถึงกัณฑ์ที่6แล้ว กัณฑ์จุลพล จุลพลก็คือ จุละก็แปลว่าน้อยพนะก็แปลว่าป่า จุลพลก็ป่าน้อยป่าเล็กป่าละเมาะอะไรจำพวกนี้ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะไม่เยอะ นะเรียกว่าเป็นป่าเขาลำเนาไพรเหมือนกันเป็น ส่วนที่เข้าไป สู่เขาใหม่ๆช่วงต้นๆยังไม่มีต้นไม้ต้นอะไรเยอะ ยังไม่รกมากยังมองเห็นถนนหนทางอยู่ ยังเห็นทางเดินอยู่ จุลพลนี้ก็จะประดับประดาไปด้วย คาถา35พระคาถา เป็นกัณฑ์ที่มีคาถา น้อยนะรองลงมาจากกัณฑ์ทศพร ทศพรเนี่ย19พระคาถา กัณฑ์จุลพลนี่ก็จะ พูดถึง ตาพราหมณ์เฒ่าชูชก เดินเข้าป่าเขาคีรีวงกตเขาคีรีวงกตนี่เป็นป่าใหญ่ป่าทึบนะ มี ความคดเคี้ยวมีความกันดารในการเข้าไปนะ ลำบากมากถ้าใครไม่เคยไปนี่ก็จะเรียกว่าเข้าไปไม่ถูก เข้าไปไม่ถูกหรอกเขาคีรีวงกตเพราะฉะนั้นเราจึงเอาคำพูดนี้นี่มาใช้กับอะไรที่มันคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา มองไม่เห็นหนทางว่าโอ้ยคดเคี้ยวยังกับเขาวงกตนะเราจะพูดอย่างนี้ ไปไม่ถูกเลยคดเคี้ยวเลี้ยวรถยังกับเขาวงกตเลยเนี่ย เราก็จะเรียกสถานที่มันคดเคี้ยว คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาหาทางออกไม่เจออย่างใช้เอาคำว่าเขาวงกตมาใช้ ตาพราหมณ์เฒ่าชูชกนี่ไป จะไปหาพระเวสสันดรเพื่อไปขอกันหาชาลี พอไปถึงทางเข้านี่ สุนัขหรือหมาของพราหมณ์เจตบุตรมันได้ยินเสียงแปลกๆเข้ามาก็วิ่งไล่ออกมาเลยนะกลูกันเข้ามา 4-5 ตัว ตาพราหมณ์ก็กลัวเหมือนกันเอาหมามาจากไหนนี่ กระโดดขึ้นต้นไม้ห้อยตรงเตงนะ ห้อยตรงเตงอยู่ หย่อนตองแตงอยู่นะไม่รู้อะไรหย่อนตองแตงอาจจะเป็นถุงเสบียงก็ได้ พราหมณ์เจตบุตรก็วิ่งมาพร้อมด้วย หน้าไม้จะยิงตาพราหมณ์เนี่ยเอาอย่าอย่าอย่าเราคือราชทูตมาจากเมืองศรีพีพระเจ้าสนชัย แต่งตั้งให้เป็นราชทูตให้มาอัญเชิญพระเวสสันดรกลับบ้านกลับเมืองตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองให้อภัยแล้วนี่ไงนี่ไงราชสารเราเนี่ย ชูกระบอก <laughs> ชูกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งจริงๆแล้วในกระบอกไม้ไผ่นี่บรรจุอาหารแห้งนะของตาพราหมณ์เฒ่าชูชก เนี่ยตาพราหมณ์เฒ่าชูชกนี่ ฉลาดเรียกว่ามีเล่ห์เหลี่ยม มีความฉลาดแพรวพราว พราหมณ์เจตบุตรนี่ ได้ยินได้ฟังว่าเป็นราชทูตฉะนั้นก็โอ้ขออภัยขออภัยท่านทูตท่านทูตขออภัย นะแล้วก็ไล่หมาออกไปก็เชิญตาพราหมณ์ลงมาเห็นไหม คนเราเนี่ยถ้า มีความรู้น้อยมีสติปัญญาไม่มากก็จะตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดกว่า อย่างพราหมณ์เจตบุตรนี่ แม้จะเป็น นายพรานก็เก่งเฉพาะการล่าสัตว์ เก่งเฉพาะการยิงสัตว์สาวาสิ่งต่างๆแต่ไม่มีสติไม่มีปัญญา ใคร่ครวญพินิจพิจารณาว่าไอ้ตาพราหมณ์เฒ่านี่มันเป็นราชทูตจริงหรือเปล่า ไม่ได้คิดพิจารณา ให้ท่วนถี่ให้ดีไม่ได้ขอดูว่าไหนไหนไหนว่ากระบอกไม้ไผ่ใส่สารมาให้ดูหน่อยเนี่ยก็ไม่ ได้ขอเกิดความเกรงอกเกรงใจไปเสียเลยก็เลยเชิญตาพราหมณ์เฒ่าชูชกนี่ เข้าไปในที่อยู่ของตนเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลยคุยกันด้วยความสนุกสนาน ตื่นเช้ามาก็จัดแจงเอาอาหารแห้งแพ็คใส่ถุงใส่ไถ่อย่างดีเลยนะ แล้วก็พาตาพราหมณ์นี่เข้าไปนะเข้าไปบอก เข้าไปชี้ทางบอกหนทางว่าโน่นั่นนี่ทางเส้นนี้นะ ทางเส้นนี้นะมันไปเข้าสู่ เขาคีรีวงกตนี่ข้ามเขาทันคันธมาศไป ข้ามเขาคันธมาศไปก็จะเจอป่า เจอป่าแล้วก็เจอห้วยหนองคลองบึงป่าเล็กป่าใหญ่เข้าไปนะก็จะเข้าไปอีกหลายสิบกิโลก็จะถึงนี่ต้องระมัดระวัง ต้นไม้ใบหญ้ามันเยอะนะก็จะเจอสวนมะม่วงป่ามะม่วงจะเจอ สระน้ำก่อนที่จะถึงที่อยู่ของพระเวสสันดรเขาคีรีวงกตนะ ตาพราหมณ์ก็มองไปตาม นิ้วของพราหมณ์เจตบุตรที่ชี้ไปนะ ก็มองไปโอ้โหมันอยู่อีกไกลเลยอีกไกลโขเลยเอาขอลาขอลา ขอลาท่านเลยนะ และพราหมณ์เจตบุตรก็บอกว่าใกล้ๆจะถึงอาสมของพระเวสสันดรนี่จะมีทางไป หาฤาษีอีกท่านหนึ่งชื่อว่าอจุตฤาษีท่านควรจะไปกราบไปไหว้นะ เป็นฤาษีผู้มีฤทธิ์มีญาณมีญาณวิเศษ พักอยู่ที่นี่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ท่านควรจะไปกราบไปไหว้ท่านอจุตฤาษีด้วย พราหมณ์ชูชกก็ ขอบคุณนะพราหมณ์เจตบุตรพรานเจตบุตรที่บอกหนทาง เนี่ยพรานเจตบุตรก็หลงเชื่อนะหลงเชื่อง่ายๆแต่พราหมณ์เฒ่าชูชกก็เดินข้ามเขาคันธมาศไป ป่าเล็กป่าใหญ่เข้าไปนะ เข้าไปเรื่อยๆนี่แหละกันจุลพลก็จะพูด พรรณนาถึงความงดงามของป่า ของต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะ เริ่มตั้งแต่ป่าสุมทุมพุ่มไม้เล็กๆน้อยๆเข้าไป เจอสิงสาราสัตว์นะก็จะ พรรณนาถึงความงดงามของดอกไม้ นะของดอกไม้ของต้นไม้ของผลไม้รากไม้แหละว่าในป่ามันมีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนขนาดเป็นป่าเล็กๆเนี่ย ป่าเล็กๆ ในเรื่องของพระเวสสันดรเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะท่านทั้งหลาย เท่ากับเขาใหญ่ มากกว่าเขาใหญ่บ้านเราอีกเสียอีกนะ เนี่ยขนาดป่าเล็กคือแต่ก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์นะความอุดมสมบูรณ์ทางต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันมีมากกว่าในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ต้นไม้ใบหญ้าก็ถูกทำลายไป ก็จะเห็นได้ว่า ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญ ต่อ พื้นแผ่นดินเราถ้าที่ใดมีต้นไม้ใบหญ้าเยอะพื้นดินแผ่นดินก็อุดมสมบูรณ์สัตว์สาวาสิ่งต่างๆ ก็จะอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน เหมือนกับที่พราหมณ์เจตบุตรคุยให้ชูชกฟังว่าป่าแห่งนี้น่ะ ป่าแห่งนี้ว่าชื่อมีชื่ออะไรมีชื่ออะไรมีเขาอะไรบ้างมีกลุ่มต้นไม้พวกนี้มีกลุ่มต้นอะไรบ้างเนี่ย พราหมณ์เจตบุตรก็จะ เล่าให้ชี้บอกให้พราหมณ์ตาเฒ่าชูชกนี่ฟัง นะเห็นแล้วก็เพลิดเพลินไปกับต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยใน กันของจุลพลก็จะพรรณนาถึงความงดงามของป่านะป่าเล็กๆนะป่าเล็กๆต้นไม้ใบหญ้าสภาพแวดล้อม จริงๆเนี่ยต้นไม้เนี่ยให้คุณให้ประโยชน์แก่เรามากท่านทั้งหลายให้ความร่มเย็นให้เงานะให้ความเราได้อยู่อาศัยใต้ร่มเงายิ่งหน้านี้หน้ากำลังเข้าสู่หน้าร้อน กลางวันนี่แดดร้อนถ้าเราไปกลางทุ่ง แดดร้อนแต่ถ้าอยู่ในใต้ร่มไม้ก็จะเย็นรู้สึกเย็นสบายที่วัดหลวงตาเนี่ยก็มีต้นไม้ พอสมควรก็รู้สึกเย็นสบายมันสบายสบายโล่งจมูกนะโล่งจมูกเย็นกายเย็นใจลมพัดมา ลมพัดมาเนี่ยสบายอกสบายแต่ว่ามันก็อาจจะลำบากบ้าง เวลาลมมาแรงๆต้องระมัดระวังกิ่งไม้กิ่งไหนมันจะหักจะหล่นจะโค่นลงมาบ้าง นะต้องระมัดระวังแต่ว่าคุณก็จะมีเป็นส่วนมาก นะคุณประโยชน์แม้ว่ากิ่งไม้มันหักหล่นลงมานี่ก็เป็นฟืนเป็นไม้ฟืนให้กับชาวบ้านเขาก็มาขอไป ทำไม้ทำฟืนนะก็มีประโยชน์ ต้นไม้ใบหญ้านี่มีประโยชน์เป็นส่วนมากใบมันก็ทำปุ๋ยทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรเอา กวาดกวาดใส่ที่โคนต้นไม้ก็กลายเป็นปุ๋ยดูแลตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นแล้วนี่ในเรื่องกัณฑ์จุลพนเราก็จะได้ข้อคิดว่าคนโง่นะคนไม่มีความรู้นี่ คนไม่มีความรู้ก็จะตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดคนที่มีสติมีปัญญามากกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่า เหมือนตาเฒ่าชูชกนี่มีประสบการณ์ในชีวิตโชคโชนก็สามารถเอาตัวรอดปลอดภัย เอาตัวรอดปลอดภัยได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะศึกษาหาความรู้ ให้มากๆจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนโง่ทั้งหลาย นะเพราะว่าคนทุกวันนี้นี่มีเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเยอะแยะเลยเราอาจจะถูกหลอก ถูกหลอกได้ง่ายๆเห็นไหมมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะโทรมาบอกเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็หลงเชื่อไปกดตามเขาไปโอนเงินให้เขา นี่แหละคนโง่ก็จะตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด นะเราก็ต้องระมัดระวัง การที่จะให้เราเกิดความรู้เนี่ยก็ต้องอาศัยการศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนเนี่ยที่จะทางให้เกิดปัญญาเนี่ย ทางที่จะทำให้เกิดปัญญามันมีสองทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งท่านเรียกว่าปรโตโฆสะกันคือการศึกษาเล่าเรียนโดยการฟังการรับความรู้จากสื่อภายนอกไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือตำรับตำราต่างๆการรับความรู้จากสื่อต่างๆที่เราได้รับทุกวันทุกวันนี่ อันนั้นมันยังไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงยังไม่ใช่ความรู้ของเราจริงๆเราต้องนำมาไตร่ตรองโยนิโสมนสิการใช้ความคิดพิจารณาให้ถ้วนถี่ว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่า มีเหตุมีผลหรือเปล่าเราคิดหาเหตุหาผล จน มันตกผลึกนะนั่นแหละถึงจะเป็นความรู้เป็น concept ของเราอย่างแท้จริง ต้องคิดพิจารณาใคร่ครวญดีๆอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นการที่คนไหนมีความรู้มากมีประสบการณ์มาก ก็จะสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยจากปัญหาจากอุปสรรคต่างๆได้ แม้ว่าคนนั้นจะมีรูปร่างหน้าตาไม่สวยไม่งามไม่หล่อเหลาเอาการแต่ถ้าเป็นคนมีความรู้แล้วนี่ ก็เรียกว่าความรู้ก็ จะคอยเชิดหน้าชูตา ยกคนนั้นให้สูงขึ้นนะให้สูงขึ้น ให้เด่นขึ้นเหมือนพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้านี่ เพราะฉะนั้นการศึกษานี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากประชาชนพลเมืองเมืองไหนประเทศไหนมีการศึกษาดีการปกครองก็จะง่ายการพัฒนาประเทศชาติก็จะง่ายไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า มีความรู้คนได้นับถือแต่ถ้าไม่มีความรู้แล้ว ไม่มีใครเกรงขามเลยก็จะตกเป็นเหยื่อของคนโง่เหมือนกับนายพรานเจตบุตรตกเป็นเหยื่อของตาพราหมณ์เฒ่าชูชกนะถูกตาพราหมณ์เฒ่าชูชกหลอกเอาหลอกเอาหลอกเอา นะตานายพรานเจตบุตรก็ เรียกว่าตกเป็นเหยื่อของเขาไม่สามารถที่จะรู้ความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วตาเฒ่าชูชกก็คือพราหมณ์ยาจกขี้ขอจะมาขอกันหาชาลี แก้วตาดวงใจของพระเวสสันดรของพระนางมัทรีนี่เองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อ ของคนโง่ก็ต้องศึกษาหาความรู้หาประสบการณ์ มากๆเราก็จะรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงธรรมะสวัสดีเจริญพร